วันนี้ได้พูดเป็นคนแรก สิ่งที่อยากจะขอบคุณเป็นสิ่งแรกก็คือทุกคนที่มา ในวันนี้ แล้วก็ BEUS ทุกคนนะครับ ก็ คือเป็นที่ที่สี่แล้ว แต่ว่าเอาจริงพิมพ์ก็ยังแบบว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ขึ้น หรือว่าแบบมันยังมีแบบว่าประหม่าหรือว่าแบบ เกรงความตื่นเต้นเนาะมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ว่า คือ พี่ยงชอบบอกกับพี่ๆเขาด้านหลังว่าแบบว่า เออขึ้นมาโชว์ให้มีความสุขแบบว่า ที่นี่มันมีแต่คนที่รักเรา แล้วก็มาเชียร์พวกเราคือ ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีก็ได้ แต่ ขึ้นไปเก่งก็เท่านั้นหมายถึงว่า ขึ้นไป กดดันตัวเองก็เท่านั้น เพราะว่าผมเวลาผมอยู่บนเวทีแบบเหมือนร้องเพลงช้ำคือเราอะไรเงี้ยมันแบบเออมันมีตื่นเต้นมีอะไร แต่ว่าเมื่อเวลาผมมองตาทุกคนหรือว่าแบบว่าคิดประโยคนี้ว่าเออมีแต่คนเชียร์เรา cheer up เราให้กำลังใจเรามันผมรู้สึกสิ่งนั้นได้จริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนทุกคน เออ รักพวกเราแล้วก็พร้อมที่จะ ฟังสิ่งที่เราร้องสิ่งที่เราพูดออกไปก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่มาก การที่เราแบบว่า ทำให้ผมรู้สึกอย่างนี้ได้ แล้วก็เหมือนแบบพอผมมีความสุขเอง ผมก็แชร์ความสุขให้ทุกคนได้ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มันยิ่งใหญ่มาก ก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ รักทุกคนนะครับ
ครับผมก็ วันนี้ผมรู้สึกสนุกมากความรู้สึกแรกที่เด้งมาเลยตอนเมื่อกี้ตอนที่คือรู้สึกสนุกมาก วันนี้ทุกคนผมดีใจที่ทุกคนแบบ enjoy ไปกับพวกเราเห็นทุกคนโบกไม้โบกมือเห็นทุกคน ยิ้มเห็นทุกคนแบบถือป้ายให้กำลังใจมัน แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วจริงๆแบบ อ๋อแล้วยิ่งวันก่อนที่ผม บอกว่าผมได้ไปอ่านจดหมายที่ทุกคนส่งมาแบบว่าที่หย่อนๆกันมาผมไปนั่งไล่อ่านจริงๆผมรู้สึกว่า ทุกคนรักเรามากแล้วก็ ทำให้เราแบบ รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่บนนี้รู้สึก เป็น comfort zone ของผมแล้วกัน ทุกคนเป็น comfort zone ของผมหมดเลยผมแบบ ผมอยากจะเล่าเรื่องของผมในทุกๆวันให้ทุกคนฟังผมอยากจะ บอกเรื่องที่ไม่ดีบอกเรื่องที่ดีอยากจะบอกทุกอย่างกับทุกคนเลยคือผมรู้สึกรักทุกคนมากๆเลยตอนนี้ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มาดูวันนี้แล้วก็ หวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานเนิ่นนานจนตลอดไปผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นก็
พี่จีร้องไห้เหรอ
รักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับพูดเดี๋ยวจะร้องไห้
ครับผมก็ วันนี้สิ่งที่อยากจะมาขอบคุณคือทุกอย่างเลยที่ทุกคนส่งมาให้นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น รอยยิ้ม สายตา ป้ายชื่อต่างๆหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบลงใน X อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามไปอ่านตลอดเวลา เพราะว่าทุกอย่างที่ทุกคนส่งมาให้พวกเราเนี่ย มันเป็นกำลังใจมากๆให้กับเอแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนแบบว่า เรียกว่าอะไรอะอยากให้ทุกคนแบบ ส่งมันมาเยอะๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นกำลังใจให้เองจริงๆ แบบว่าทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ทุกอย่างที่ทุกคน ส่งมาให้แบบบางครั้งอะอยู่บนเวทีไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แบบว่ามองลงไป อาจจะมีความไม่มั่นใจนิดนึงแต่ว่า พอได้สบตากับทุกคน หรือว่าพอได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนอะ มันก็ทำให้ความมั่นใจนี้มันกลับมา เพราะว่า BEUS ทุกคนเป็นพลังให้สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็เหมือนที่เพื่อนๆพูดไปครับว่ารู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกก็คือ วันนี้แบบเปอร์ชอบเสียงหัวเราะทุกคนมาก คือ ทุกคนแบบ cheer up พวกเราดีมาก แม้กระทั่งมุกที่แบบว่าเราคิดว่ามุกนี้เนี่ยอาจจะไม่ฮาก็ได้ แต่ว่าพอเตรียมกับทุกคนแล้วเนี่ยแบบมีการคุยกับทุกคนว่า เออ ทุกคนช่วยขำหน่อยนะ ทุกคนก็ขำให้เรานะครับ ก็รู้สึกว่า มันเป็นเหมือนเราเล่น เล่นคุยกันเหมือนครอบครัวอะไรเงี้ยที่แบบว่าคอย support กันตลอด ไม่ต้องกลัวว่ามุกเราจะแป๊กหรือว่าเราจะพูดอะไรออกไปครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันเนี้ยรู้สึกว่าฮอหนาวหนาว แบบ หนาวมากจริงๆ เปอร์แบบรู้สึกว่าหนาวมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมตอนนี้ รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ เพราะว่ามีทุกคนยังไงล่ะ รักนะครับ BEUS ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน เนี่ยถามอีกแล้ว คือผมอะนะ ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทุกวันนี้ไม่ว่าผมจะมองหน้าเพื่อนหรือจะมองหน้าทุกคนเนี่ยผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยทุกคนจะขำแล้ว แต่คิดไปคิดมานะมันก็เหมือนตัวผมที่ แค่มองหน้าทุกคนทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็มีความสุขแล้ว จริงๆเมื่อคืนเนี่ย ผมอะ คิดหนักมากว่าวันเนี้ยผมจะมาพูดอะไรดีผมนอนกับพีมผมก็ คุยกับพีมพีมวันนี้เรามาพูดอะไรดีเพื่อนเพราะว่าเหมือนแบบเราพูดมาหลายที่แล้วเราก็แบบ กลัวแบบมาถึงหน้างานอะคิดไม่ออก แต่ว่าเคยมีชายคนนึงบอกผมครับ เขาอยู่ข้างล่างนะ เขาบอกว่า เวลาจะพูดกับบีอาร์เนี่ย ต้องพูดจากหัวใจ ซึ่งชายคนนั้นก็คือพี่ยงครับก็ นี่คือหัวใจของผมที่ ผมมีให้ทุกคนครับผมอยากจะอยู่กับทุกคนนานๆแล้วก็อยากจะรักทุกคนไปนานๆ ก็ขอให้ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆครับผมก็รักทุกคนมากนะครับ
สวัสดีครับ ผมเคยบอกทุกคนไปว่า ผมชอบมองตาทุกคนใช่ไหมครับผม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่เวลาเราอยู่บนเวทีเรามองตาทุกคนแล้วเราแบบมีความสุข แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วหลังเวทีผมก็แบบจบโชว์อะไรเงี้ยผมก็คิดนะว่าแบบ ทุกคนจะคิดยังไง แบบว่าคิดยังไงกับโชว์เราบ้าง ผมไม่รู้ความคิดพวกคุณ แล้วจริงพวกคุณก็ไม่ได้รู้ความคิดของผม แต่ว่านั่นแหละ มันถึงเป็น ผมเลยอยากที่จะแบบแชร์เรื่องราวของผม ให้ทุกคนแบบได้รับรู้มากขึ้น แล้วก็ ทุกที่อย่างที่เปอร์บอก ทุกการเล่นมุกของพวกเราวันนี้แบบว่า คือผมแบบประทับใจมากแบบจริง ๆ ประทับใจที่แบบทุกคนยิ้ม cheer up ขำแบบ อะไรก็ตามแต่ whatever แต่ว่ามันทำให้พวกเราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ มันอิ่มใจแบบว่า เอ้ยเนี่ย เราอยู่ตรงเนี้ยเรามีBUS 12 คนเรามีพี่ทีมงาน แล้วเราก็แบบยังมีคนอีกมากมายเลยที่แบบว่าคอย support เราอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ ขอบคุณทุกคนในวันนี้มากๆเลยนะครับ ครับ
ครับผม อย่างแรก ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ ทำให้ตัวผมแล้วก็ ใครขำอะไรอะ ทำให้ตัวผมแล้วก็ปาทุกคนมีความสุขนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเอาจริงในทุกๆวันเนี่ยใน ชีวิตประจำวันของเราสมมติเราซ้อมอ่ะผมเรียนด้วยคนอื่นเรียนคนอื่นซ้อมอย่างเงี้ยเอาจริงเรา คือเราก็แบบทำงานต่อเนื่องอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้รู้หรือไม่ได้มานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ย แบบว่า เพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยต่อๆกันหลายๆวันเงี้ยคือไม่ได้มานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยมีความสุขตอนนี้แบบมีความสุขไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบหมายถึงว่าเราก็เหนื่อยเราก็ซ้อมอะไรอย่างงี้มาเรื่อยๆใช่ไหมแต่เอาจริงๆพอ ทุกๆครั้งที่เราได้ขึ้น stage หรือว่าทุกๆครั้งที่เราได้ ส่องในตามโซเชียลอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือผมว่าเมื่อวานนะผมเพิ่งแบบมีความคิดนี้อยู่ดีก็มีความคิดนี้แล้วก็แบบรู้สึกมีความสุขมากแล้วก็แบบไอ้ที่ซ้อมมาทั้งหมด5วันหรือ6วันนะมันก็หายไปหมดเลยเพราะว่าแบบ ผมไม่นอนเลยอะผมยิ้มแล้วก็แบบผมดูใน X ดูใน TikTok อะไรเงี้ยผมรู้สึกแบบพอผมเห็นทุกคนมีความสุขหรือทุกคนแบบหยอกล้อผมอย่างเงี้ยผมก็แบบมีความสุขไปด้วย แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนแบบมีความสุข อยู่แล้วก็มีความสุขที่จะแบบติดตามพวกเราต่อไป ก็อยากให้แบบว่าติดตามแล้วก็อยู่กับพวกเราไปตลอดเพราะว่า สิ่งนั้นมันทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็อย่างแรกขอขอบคุณนะครับ จะบอกว่า ทุกวันนี้รู้สึกว่า ขึ้นเวที มาหาบีอัสที่ไรแบบ รู้สึกสบายใจมันคือโชว์ทีไรมันก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ว่า รู้สึกทุกคนเหมือน safe zone เลย และแบบว่า จริงๆผมเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยกล้าแสดงอะไรออกไปขนาดนั้น แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าบีอัสอะ ผมรู้สึกผมกล้ามากขึ้น แล้วก็ผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกด้วย ระหว่างทางแบบผมก็แบบไม่มั่นใจมาหลายรอบ ไม่ใช่แบบมั่นใจตลอด แต่กำลังใจที่ทุกคนให้มาจนทุกวันนี้ มันทำให้ผมได้แบบเป็นเด็กที่ มั่นใจที่จะโชว์ทุกอย่าง ให้กับทุกคนดู ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ ที่ทำให้ ผมเป็นเด็กที่มั่นใจในวันนี้ ที่ทำให้ผมเติบโตขึ้น แต่ขอบคุณจริงๆแล้วผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ และอยากบอกเพื่อน เพื่อนว่า ช่วงนี้ขอบคุณแบบที่แบบมาด้วยกัน แบบ กูรักพวกมึงอะ
มามากอดกันไปแล้วพูดไปด้วยกันเลยไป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 
มา อีกทีหนึ่ง
โกโกวา
ขึ้นมาด้วยกันไหมครับ
คุณทิ้งตัวไม่ได้นะคุณจินวุค
โอเค
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องไป โอเค
พูดตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
เออแต่ว่าเดินข้างหน้าด้วยนะ
ใครพูดนะ
ก็ BEUS ครับ ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะรู้ไหม คือฮาร์ทรู้ว่าจริงๆ ทุกคนก็มีเรื่องกังวลใจเรื่องเหนื่อยเป็นของตัวเอง แต่ว่าทุกคนก็มาหาบัสมาแบบ มาหามาคอยเชียร์อะไรเงี้ยฮาร์ทก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนมาเยอะมากๆฮาร์ทก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองเยอะๆ BEUS ไม่ว่าจะ BEUS ที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่แรกเพิ่งมารู้จักหรือคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเป็น BEUS ดีไหมอะไรอย่างนี้ก็ welcome ครับ แล้วก็ อย่างที่อลันได้พูดไปตอนนั้นที่บอกว่า อยาก พาบัสไป go inter ใช่ไหม ก็คืออยากพาบัสไปไกลๆ ก็ บัสเองก็สัญญาว่าจะ ตั้งใจซ้อม ตั้งใจพัฒนาตัวเอง แล้วก็ บัสเองก็จะพา BEUS ไปด้วยกันครับ แล้วก็อยากบอกว่า พวกเราจะ ทำให้ BEUS ไม่อายใครที่รักบัสครับ
ครับผมสวัสดีนะครับ ก็ week นี้เราก็มาศรีราชาแล้วใช่ไหมฮะก็สิ่งที่อยากจะพูดเลยคือผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ตลอดเส้นทางมาเนี่ยทุกคนอยู่กับพวกเราทุกคนตามเรามาตลอด และสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยในการขึ้นแบบว่าคอนเสิร์ตหรือว่ามาทำทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับคือการที่ทุกคนมาให้กำลังใจไม่ใช่แค่ผมนะฮะแต่แบบน้องๆทุกคนด้วย คือ น้องบางคนเขาอาจจะแบบว่าใน BUS อะครับบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจอะไรเงี้ยแต่การที่ผมได้เห็นแบบเขาค่อยๆแบบโตขึ้นค่อยๆได้แบบว่าเฮ้ยมั่นใจขึ้นการที่แบบเห็นสบตาคนหรือแบบว่าการที่จะพูดอะไรออกมาต่อหน้าคนเนี่ย มันสำหรับตัวผมเองอะผมอาจจะดูเหมือนเป็นพี่โตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมเห็นอะไรเงี้ย ทุกครั้งเวลาผ่านงานอะไรมาผมรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งรู้สึกว่า เหมือนเราไม่ใช่เราแค่คนเดียวที่เดินเส้นทางนี้ มันมีเพื่อนๆ11คนที่พร้อมที่จะแบบแก้ไขโตขึ้นไปเรื่อยๆ มี BS ทุกคนที่แบบว่าไม่ว่าทำอะไรก็คอย support คอยเตือนคอยว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีหรืออย่างนี้ดีหรือว่าอยากให้เรา shape เราเป็นครอบครัวที่ดีเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกันอะไรเงี้ยก็ วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ที่ได้มาที่เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมรอวันนี้มากๆนะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้วันอาทิตย์เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ คือ มาร์คเนี่ยได้อ่านในโซเชียลว่าแบบเหมือนหลายๆคนอาจจะทักว่าแบบเออช่วงนี้มาร์คไม่ค่อย on โซเชียลเลย อะไรอย่างนี้แต่ว่าคือจะบอกว่าแบบมาร์คอะแบบไม่สบายมาแบบ ประมาณ3-4 วันแล้วก็เพิ่งกลับมาครับแล้วก็ ไม่ที่บอกเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้อยากให้เป็นห่วงแบบหมายถึงว่าตอนเนี้ยดีแล้วแบบตอนนี้ ดีขึ้นแล้วครับก็ แต่จะบอกว่าแบบเหมือนที่ผ่านตอนที่ไม่สบายเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยแบบ ทรมานมากเลยที่ แบบ เหมือนต้องเจอ <laughs> กับความไม่สบายแล้วก็แบบกลัวไม่ได้เจอทุกคนวันนี้ด้วยเพราะว่าตอนแรกแบบนึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วเพราะว่านึกว่าจะหายไม่ทันนะครับก็ แต่ในระหว่างที่ไม่สบายเนี่ยก็คิดถึงพวกยูตลอดเลยเพราะว่าแบบเหมือนพวกยูเป็นแบบกำลังใจใน แบบกำลังใจของมาทำให้มาแบบอยากหายเร็วๆเพื่อที่จะได้แบบมาซ้อมมาเจอเพื่อนๆได้มาเจอยูทุกคนได้มาแบบ ได้มาเห็นพวกยูทุกคนยิ้มอะไรแบบนี้ ก็ ต่อจากนี้ก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะรักษาสุขภาพดีๆครับแล้วก็ จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นแล้วก็มาเจอพวกยูบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ BEUS ทุกๆครั้งที่เราได้เจอกัน รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วย energy แล้วก็ รู้สึกเหมือนเพื่อนๆทุกๆคนที่พูดมาเลยว่าเราชอบผมชอบที่ได้มองตากับทุกๆคน แล้วก็ชอบที่ได้คุยกับทุกๆคนด้วย อยากจะบอกว่าผมไม่ค่อยได้เข้า Aran Sunday ช่วงนี้ เพราะว่าก็เรียนอยู่ ครับผมแล้วก็แต่ว่าที่ผ่านๆมา ผมได้คุยกับ BEUS หลายคนที่ บางทีก็ติดภารกิจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ผมอยากจะบอก BEUS ทุกคนเลยว่า ไม่อยากจะกดดันทุกคนว่า ต้องมาหาเราทุกๆครั้ง ถ้าผู้อยู่ไม่สะดวกอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร พวกเราเข้าใจ อยากให้ take care ชีวิตตัวเองด้วยครับ เหมือนที่ ทุกคน take care พวกเราทั้งสองคนมาอย่างดีมากๆ ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา มาตั้งแต่รายการ 789 Survival ให้โอกาสพวกเราได้เติบโตมาในอ้อมกอดของทุกๆคน ผมอยากจะ go inter จริงๆนะ แล้วก็อยากจะพาทุกคนไปด้วย รักมากๆนะครับ ขอบคุณครับ